ได้ปลาอะไรบ้างแล้วมีกบด้วยเหรอ เฮ้ยได้เยอะเนี่ยพี่การระวังเปื้อน
ปลาช่อนปลา
หลบหน่อยครับ โอ้ได้หลายตัวนี่ มันอยู่ตามท่องี้เหรอ
ค่ะ
สุดยอดเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ใหญ่
มีฝีมือจริงๆนะ เอาไป ทำกับข้าวกินนะ
ค่ะ
แถวนี้ไม่มีบ่อใหญ่ๆผมจะวางกับดักมั่ง บ่อใหญ่ๆมีไหมบ่อที่เป็นบ่อธรรมชาติเป็น
ไม่มีมีสระเขา
เหรอ
สระมีเจ้าของ
เหรอ เอาได้ปลาหมอปลาอะไรบ้างเขาชมหน่อยดิ โอ้
ช่อน
ทอนนาซะด้วยนะเฮ้ยอะไรกระโดด
ฮะ
เสียงอะไร
คนอยู่ในนั้น
อ๋อมีคนอยู่ข้างในอีกโอ้ย
<laughs>
คิดว่ามาคนเดียวได้ไหมเข้าไปจับปลาข้างในอะ
ค่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่เนี่ยงมออกมา
อ๋อปลาแอบอยู่ตามท่อ
เฮ้ยนั่นไงปลาเล็ก
ค่ะ
ปลาแอบอยู่ในท่อครับ
มันวิ่งเข้าไปข้างในแล้วน่ะ
เดี๋ยวรอดูเขาจะกลับจับออกมาวิดน้ำจนแห้งเลย อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาแต่8 โมง
แล้วก็ถ้าเกิดตรงไหนเป็นอย่างนี้เราก็
มีน้ำก็ลง
ลงนะก็ได้ไปเรื่อยๆ
น้ำมันลึกก็วิทย์เอา
เมื่อกี้นึกว่าสีดำๆนึกว่ากบ
ไม่ใช่เป็นปลาหมด สุดยอดนะครับเนี่ยสุดยอดครับวันนี้ผมกำลัง ดูหาแหล่งที่จะดัก คอนโดปลาไอ้โง่พอดีเขา
เฮ้ยเฮ้ยปลา
เจอเขามาหาปลาพอดีตัวเล็กลูกเขาไม่เอา
ตัวเล็กน่าสงสาร
นี่เลยเขาได้ปลานี่เขาใส่แล้วเนี่ยช้อนแล้วช้อนแล้ว ลองปลาออกมาแล้วนี่ครับ ใช่ไหมใช่ไหม นี่ได้จริงด้วยอุ้ยไปแล้วปลาอะไร
ไอ้แก้ว ปลาดุก
เฮ้ยดุกเว้ยดุกอะไรอะดุกอุ้ยดุกด้านเนี่ย
ตุกนา
ดุกนา
ดุกนา
กระดุกด้านล่ะ
ดุกนาดุกไอ้ยังมั่วมหันเดียว
<laughs> ตอบว่าแล้วเห็นทันเลย
ระวังเด้อ ระวังระวัง
ดุกด้านแล้วกันเนาะ
ดุกด้าน
ถูกด้าน
โหครับมืออาชีพจริงครับ นี่ครับชาวบ้านทำมาหากิน
ดูจิ้ม
เออ เอา
เอาอะไรดักอะไรดัก กระป๋องนี่ดิกระป๋องนี่
ติดเนี่ย ไม่ออกเลย
จริงๆเลย
อุ้ยปากแรงจังเลย
เขย่าเขย่าก็ออกนี่อย่างปลาดุกนี่แทงเจ็บสำคัญเลยนะ น่ะ
เจ็บมากเลย
ผมเคยโดนแทงอยู่
ทาแล้วไม่ออกเลย
เนี่ยอะไรทุบหัวมันลงไป
เอาจริงก็ได้อยู่
ปล่อย
เอาไว้ก่อน
พลาดแทนนั่น
มันก่อน
ปล่อยไว้ก่อน
นี่อีกตัว
มีตัวนึงเหรอ อะไรออกแล้วนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว มันก็ออกยากนะ
ปลาเล็กเพียบเลยครับ
มีปลาทับทิมด้วยเหรอนะ
เอาเดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ออกกัน ออกไม่ได้
มาไกลจังเลย
เลย ไปหาแถวกลางทุ่งนา
บ่อค้างอะนะ จริงๆปลาช่อนนี่มันจำศีลได้ใช่ไหม ถ้าบ่อแห้งนี่ก็ฝังดินอยู่5 เดือนอะไรเงี้ย
ได้มั้ง โอ้ อะไรเนี่ย มันติดแล้ว
พ่อครับพ่อปลาเล็กๆเหมือนปลาบ้านเราเลย
ออกไม่ได้ ถ้าหัวมัน
นี่จะเยอะไหมเนี่ยที่
มีเลยปลาดุกน้อย
ลูกน้อย
ไม่มี ออกปลาดุกนี่แหละกา อยู่เนี่ย ตัวนึง
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ไล่ออกมา อยู่แถวเนี้ยเห็นอยู่ นี่นี่ก้นนี่ อย่าตีน เดี๋ยวมันจะทิ่ม เนี่ยแหละเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยเนาะ
มีเจอตัวไหม
<laughs> ตัวใหญ่
ใหญ่เหรอ
มุดในท่อ
จูใหญ่ไหม
คน
คนอ๋อไม่ใช่ปลาดุก
ใหญ่
โอเคครับเที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ไปนะครับ